ครับเรือฟางยืมศรเป็นเรื่องราวที่สนุกสนานมากที่สุดในตอนหนึ่งในนิยายสามก๊กความจริงในพงศาวดารไม่มีบันทึกเรื่องขงเบ้งยืมศร แต่คนที่ยืมศรจริงๆคือซุนกวนต่างหากสถานที่ยืมก็ไม่ใช่เมืองเซ็กเพกแต่ในช่วงเวลานั้นครับใกล้เคียงกับศึกเซ็กเพก เอากับมันสินะฮะมันจับแพะชนแกะของจริงนะประวัติศาสตร์จริงๆเราไม่รู้นะครับมันเอาของเทียมไอ้คนที่ทำจริงๆไม่เอามาเสนอนะครับแต่ดันมาเสนอไอ้คนที่ไม่ทำและในช่วงเวลาเดียวกันเนี้ย นะฮะขงเบ้งทำอะไรอยู่ล่ะ เนี่ยนะครับพวกศิลปินนะพวกดารามันถึงได้ผิดศีลข้อ3เนี่ยโกหกพกลมอย่างเช่น นักแสดงนะครับทำไมถึงผิดศีลข้อ3ล่ะก็ดูสิดูฉากเขาสิดูการดูหลอกการหลอกการอะไรเขาสิเข้าฉาก คัดแล้วคัดอีก ไปดูเถอะมันหลอกจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกนะฮะพอหยุดเข้าฉากมันก็มานั่งกินน้ำกินดูดบุหรี่กันนะฮะ นี่แหละครับมันหลอกของจริงมันไม่เอามาบอกเขาอะมันเอาของไม่จริงมาบอกเขาอะครับพี่น้องครับ อันนี้เขาคงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมนักแสดงพวกศิลปินถึงมีบาป นะฮะต้องตกนรกถ้าไม่เลิกซะก่อน ครับในพงศาวดารจีนบันทึกไว้ว่าเดือนอ้ายปีคริสตศักราช 213 โจโฉยกทัพโจมตีซุนกวนซุนกวนตรึงกำลังกับโจโฉนานนับเดือนโดยไม่รู้แพ้รู้ชนะ วันหนึ่งซุนกวนนั่งเรือลำใหญ่มาสอดส่องกองทัพของโจโฉโจโฉสั่งให้ยิงธนูใส่เรือซุนกวนเป็นพลวัน จนเรือของซุนกวนเอียงวูบไปด้านหนึ่งซุนกวนรีบสั่งให้กลับเรืออีกด้านหนึ่งรับธนูจนเรือสมดุลดีแล้วจึงบ่ายหน้ากลับค่าย อ้าวมีแค่นี้เอง ฮะ โอ้โห หลอกกวนจงมาแต่งซะเป็นเรื่องเป็นราว เอาละครับพี่น้องครับเราก็ดูเรื่องโกหกต่อไปนะฟังเรื่องโกหกต่อไปไอ้เรื่องโกหกต่างๆนี่ไม่เกี่ยวกับน้าอำนะน้าอำเป็นผู้อ่านนะพี่น้องนะมาเฉลยให้ฟังเนี่ยว่าเขาโกหกอะไรกับเรา ครับหลอกกวนจงคงจะชอบขงเบ้งมากเป็นพิเศษ จึงนำดอกไม้แห้งสติปัญญาที่แสนวิเศษนี้มามอบให้ขงเบ้งถือไว้และวาดภาพให้สมจริงสมจังเหมาะเจาะจนใครๆคิดว่าดอกไม้ดอกนี้เป็นของขงเบ้งจริงๆ นั้นนิยายสามก๊กเล่าไว้ว่าจิวยี่คิดจะเล่นงานขงเบ้ง จึงสั่งให้ขงเบ้งทำธนู 10,000 ดอกให้เสร็จภายใน3 วันหากเสร็จไม่ทันกำหนดจะต้องได้รับโทษทางทหารขงเบ้งก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะจิวยี่คิดว่าคราวนี้คงจะกำจัดขงเบ้งได้เป็นแน่ๆเพราะตนได้วางแผนกลั่นแกล้งขงเบ้งไว้ทุกวิถีทางแล้วทั้งไม่จัดอุปกรณ์ให้เพียงพอและกำหนดเวลาให้เพียงน้อยนิด แต่ขงเบ้งใช้กลอุบายเรือฟางยืมศรไปขนลูกธนูมาจากโจโฉได้มากมายทำให้สามารถบรรลุภาระหน้าที่ตามหมายกำหนดการอีกทั้งไม่ต้องเหนื่อยแรงอีกด้วย ครับหลังจากขงเบ้งคิดอุบายเรือฟางยืมศรแล้วล่ะครับโลซกเคยถามขงเบ้งว่า ท่านรู้ได้ยังไงอะว่าวันเนี้ยหมอกจะลงจัดน่ะฮะ โอ้ยก็มันไม่มีจริงไงมันไม่มีหมอกไม่มีลูกธนู ขงเบ้งตอบว่า ทหารที่ไม่รู้เรื่องดินฟ้าอากาศไม่รู้ภูมิประเทศไม่รู้สถานการณ์เป็นทหารที่แย่มากข้าพเจ้ารู้ว่าวันนี้จะมีหมอกลงจัดตั้งแต่3วันที่แล้วดังนั้นจึงกล้ารับปากจิวยี่ว่าภายใน3วันข้าพเจ้าจะนำศรมาส่งมอบให้ตามจำนวนที่ต้องการ ครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ที่ขงเบ้งจะรับปากคำสั่งทหารของจิวยี่นั้น เขาได้ใช้ความรู้ในด้านอุตุนิยมวิทยาความรู้ด้านภูมิศาสตร์คิดกลอุบายเรือฟางยืมศรไว้ล่วงหน้าแล้ว โกหก ตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารู้ดินรู้ฟ้า ชนะเสมอ ปฏิบัติการทหารใดๆก็ตามล่ะครับล้วนต้องดำเนินการไปภายใต้สภาพภูมิอากาศที่แน่นอนเรื่องลมเรื่องฝนเรื่องเมฆเรื่องหมอกล้วนเป็นปัจจัยที่ไม่อาจมองข้ามได้ดังนั้นครับผู้ชี้นำด้านการทหารจึงควรมีความรู้เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศพอสมควรเพื่อที่จะอาศัยเงื่อนไขทางสภาพอากาศมาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นการยืมอิทธิฤทธิ์แห่งเทพมาใช้ได้อย่างพลิกแพลงและได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหละครับผู้นำด้านการทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นผู้นำทัพหรือกุนซือผู้วางแผนล้วนต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องภูมิประเทศภูมิอากาศให้ลึกซึ้ง นี่เป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งภูมิอากาศในแต่ละพื้นที่มักแตกต่างกันอันเนื่องมาจากภูมิประเทศในเขตป่าเขาที่ราบที่ลุ่มห้วยหนองคลองบึงริมแม่น้ำล้วนมีเงื่อนไขพิเศษในด้านภูมิอากาศแตกต่างกันไป เงื่อนไขเหล่านี้ครับมีอิทธิพลต่อการทำสงครามที่ไม่เหมือนกัน ครับเราก็ได้ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายน้าอำก็ขอถือโอกาสนี้ร่ำลาพี่น้องที่รักเอาไว้ด้วยเวลาแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันขอความสุขความเจริญทั้งหลายและจตุรพิธพรชัยทั้งสี่มีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติจงมีแด่ท่านผู้ฟังที่รักทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะได้พบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ